วันนี้มาอยู่ที่สนามยิงปืนไซน้อยครับ ก่อนกลับทุกครั้งจะเป็นธรรมเนียมนะฮะเราจะโดนท้าตลอด อันนี้ผมก็โดน นี่นี่ โดนไอ้ตัวนี้ครับ ไปร้อยหนึ่งแล้ว ครั้งแรก ยิงปลอกลูกซองสามแปดระยะประมาณยี่สิบเมตรศูนย์เปิดกับจุดสองสองตัวนี้เป็น CZ สี่ห้าเจ็ดนะฮะจากัว
จากัว
โดนเข้าไปร้อยหนึ่งอันนี้ลงทั้งหมด ขำๆ
นัดละร้อยครับ
ค่านาตาร้อยมีทั้งหมดหกคนตอนนี้ผมกำลังชิมดำกับน้องมันเดี๋ยวไปดูกันครับว่าใครจะได้ ครับ นี่ไปแล้วครับ เคลียร์ปืนครับเคลียร์ปืนครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับเราไปดูนะครับ เคลียร์ปืนนะครับ
น่าจะอยู่เก้านาฬิกาตรงๆเลย
เคลียร์ปืนครับ
ออกซ้ายเปาะดำ
นี่อันนี้นัดที่น้องพียิงนะครับ ถูกไหม อ่า อ่า
โอ้โหกินไป
เอ็กเลย ก็นะฮะเดี๋ยวตามตามมาดูครับตามดูแป๊บนึงตามดูแป๊บนึง ปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์แล้ว ในที่สุดนะครับผมก็โค่นแชมป์ได้นะครับ อันนี้ อันนี้คือนัดที่ผมยิงนะครับดูนะครับอ่าเรียบร้อยครับ ก็ต้องดูนะหน้าคนที่แพ้